ครับวันนี้ Ozone OK นะครับวันนี้คุณพ่อมาเองนะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะพาไปเที่ยวที่ เอเชียทีคนะครับเดี๋ยวไปดูว่าไดโนเสาร์ Jurassic Park ด้านในเป็นยังไงนะแต่วันนี้ไม่ได้เข้าพาไม่ได้ อาจจะไม่ได้เข้าไปนะเดี๋ยวพาดูรอบๆด้านนอกนะครับนี่ โอ้ฝั่งนี้มีเครื่องเล่นเต็มไปหมดเลยที่นี่คือเอเชียทีคนะครับกรุงเทพมหานครไปเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไง ลุยครับผม ตอนนี้มาถึงด้านหน้าแล้วครับเนี่ยโอ้โห Jurassic Park ดูสิ โคตรเจ๋ง เท่มาก นี่ครับตอนนี้เข้ามาด้านในแล้ว โอ้โหดูดิ บรรยากาศเหมือน อยู่ในจูราสสิกจริงๆเลย จริงแล้วต้องไปซื้อตั๋วตรงนู้นนะครับแล้วก็มาเข้าประตูตรงนี้นะแต่วันนี้ไม่ได้พาเข้าไปด้านในเนาะเพราะว่า วันนี้แค่ผ่านมาแวะมาชมเฉยๆนะครับว่าบรรยากาศ ที่เอเชียทีคเนี่ยเป็นยังไงนี่ด้านหลังก็จะมีชิงช้าสวรรค์ใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ สวยๆเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆแล้วกันเนาะ สำหรับส่วนที่อยู่ข้างบนนะครับใครจะมาขึ้นด้านหน้าก็ได้นะหรือว่าจะมาขึ้นข้างๆตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่าข้างในเป็นไงเนี่ยเข้ามาด้านในแล้วนะครับของตัวลิฟต์นะดูที่ตรงนี้เป็นน้ำตกเลยนะ แล้วมีเสียงด้วย สาวประกอบก็สุดยอดเลยเดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับลิฟต์มาแล้ว เฮ้ย โอ้ย ดูอย่างนี้เป็นบรรยากาศในลิฟต์นะ อลังการงาน บรรยากาศด้านบนนะครับ สวนด้านบนนะอ๋อ มีที่ให้เด็กๆเล่นด้วยดูดิ ที่ด้านบนตรงนี้มีที่ให้เด็กๆเล่นด้วยนะครับ โหอลังการมาก เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นเนาะ นี่อันนี้เป็นด้านบนนะครับของ การ์เด้นนะดูดิ วิวสวยมาก ที่นี่คือเอเชียทีคนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูด้านบนตรงนู้น ว่าบรรยากาศเป็นยังไงเนาะ ผมก็ขึ้นมาแบบงงๆเหมือนกันนะเมื่อกี้เนี้ย นะครับเขาบอกให้ขึ้นมาได้ก็ขึ้นมาแบบงงๆเหมือนกัน นะครับแต่จริงๆก็ขึ้นมาได้แหละเพราะมีทางให้ขึ้นมานะครับดูดิ ด้านบนก็อลังการเหมือนกันนะ โอ้โหแค่แบบ อยากเข้าไปดูข้างในแล้วว่าข้างในบรรยากาศเป็นแบบไหนเนาะ วันนี้ขึ้นมาดูด้านบน โอ้โหขนาดด้านบนยังแบบอลังการงานสร้างขนาดนี้แล้วเขามี sound ตลอดเลยนะ โอ้โหตรงนี้เป็นวิวของ แม่น้ำเจ้าพระยาครับสวยๆ โอ้ นี่ไงไฮไลท์ของเขานะครับนี่ สุดยอดจริงๆสวยมาก นี่เป็นเหมือนไข่ไดโนเสาร์ใหญ่ๆเลย นะอันนี้ผมกำลังพาลงไปด้านล่างนะอันนี้คือตรงนี้เราขึ้นมาได้นะครับไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเนาะ นี่ไง ดูดิ อลังการมาก ตอนนี้กำลังพาเดินลงไปดูข้างล่างนะครับว่าข้างล่างมีอะไรบ้างโอ้โหดูดิโครงกระดูกไดโนเสาร์ด้วย ด้านล่างตรงนี้นะ นี่ที่นี่คือเอเชียทีคนะครับในฝั่งของ Jurassic Park นั่นเอง นี่ตรงนี้มีโครงกระดูกไดโนเสาร์ด้วยนะครับดูจะเห็นไหม โอ้โหอลังการงานสร้างมาก มุมนี้สวยมาก ดู garden มีสวนสัตว์เล็กๆด้วยเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า สวนสัตว์เล็กๆของเขาเนี่ยเขามีอะไรบ้างเนาะ snake เป็นงูเหรอ ดูดิโอ้ยงูจริงด้วยเด็กๆตัวเบ้อเร่อเลย ดูดิมีงูด้วย โอ้ยอันนี้งูอะไรสีแดงอะมองไม่เห็นเลย โอ้ยนี่ไงงูสีสวยมาก งูสีแดง อ้าวโอ้โหสีสวยมากครับตัวนี้ดูดิ งูหลามต้นไม้สีเขียว แต่สีสวยจริงนะ สวยมากเลย ตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของการ์เด้นนะของ เอเชียทีคเนาะดูดิเป็นไข่ไดโนเสาร์ใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีพวกไดโนเสาร์อยู่ด้วยนะตรงนี้นะแล้วก็ฝั่งนี้อยากให้เห็นมากเลยเด็กๆมีสนามเด็กเล่นแบบใหญ่ๆเลย นะครับสามารถขึ้นมาเล่นได้ด้วย ครับตรงนี้นะเป็นแบบ การ์เด้นแบบใหญ่ๆเลยเนาะสนามเด็กเล่นใหญ่ๆเลยดูดิ โอ้เหมาะกับพาเด็กๆมา เล่นจริงๆนะตอนเย็นๆโอเคนะครับเด็กๆถ้ายังไงเนี่ยก็ลองมาเที่ยวกันนะที่เอเชียทีคนะมี Jurassic World Experience ด้วยนะโอ้ยตัวใหญ่มากครับแค่มาเดินดูรอบๆเนี่ยก็สนุกแล้วโอเคถ้าไงเนี่ยก็มาเที่ยวกันนะครับที่เอเชียทีค Jurassic Park วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง Ozone OK ด้วยนะเดี๋ยวจะพาเที่ยวแบบนี้บ่อยๆแล้วกันไปลุยครับผม ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งของเอเชียทีคครับผมดูดิโอ้โหเขามีเรือใหญ่ๆตรงนี้ด้วยนะครับแล้วตรงเนี้ยมีเหมือนชิงช้าสวรรค์เนาะอยู่ข้างบน นะครับโอ้บรรยากาศดีมากครับ ถ้ามาช่วงเย็นๆเนี่ยน่าจะบรรยากาศแบบ เยี่ยมไปเลย ส่วนด้านหลังของห้างเอเชียทีคนะครับตรงนี้ก็จะมีเรือด้วย นี่มีเรือแล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นวิวเมืองเนาะ ก็แม่น้ำเจ้าพระยาแบบ กว้างๆสุดลูกหูลูกตาแบบนี้เลย ครับสวยๆเลยอย่างเงี้ย เห็นไหม ฝั่งเนี้ยอย่างที่บอกนะเป็นรังนกแบบใหญ่ๆเลยดูดิ โคตรเจ๋ง เอเชียทีค ครับ Jurassic Park นะครับต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วเด็กๆ